สวัสดีครับ กลับมาพบกับกันในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ในวันนี้เราจะมาลองอ่านในเรื่องของบทที่2ของเรากันนะครับ ในเรื่องของคนร้ายรถตู้นะครับ ฟังดูแล้วเป็นไงครับ น่ากลัวไหม คนร้ายรถตู้ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ เสร็จแล้วเปิดแบบฝึกหัดของเราเลยนะบทเรียนของเรานะครับ และฝึกอ่านตามคุณครูนะครับ บทที่2คนร้ายรถตู้ ชารี มีนา และปรีดา ได้ฟังข่าวร้าย ว่ามีคนร้ายขับรถตู้ ลักพาตัวเด็กไป เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ จึงมีคำเตือนว่าให้เด็กๆระวังตัว นักเรียนที่โรงเรียนต่างพากันคุยถึงเรื่องนี้ทุกคนไม่สบายใจ ทำไมรถตู้ต้องลักพาตัวเด็ก และวันไหนจะเกิดอันตรายขึ้นกับตัวบ้าง ก็ยังไม่รู้ เช้าวันนี้ ชาลีมีเรื่องน่าตกใจมาเล่าให้มีนาฟังว่าเขาเจอรถตู้คันหนึ่งที่หน้าปากซอย2 วันแล้ว รถคันนี้มาจอดอยู่ตั้งแต่ตอนเย็น ฟ้าเริ่มมืดสลัว จอดอยู่เป็นเวลานานจนค่ำมืด คนขับ ท่าทาง ไม่น่า ไว้วางใจ ชาลี ไม่เคย เห็นหน้า คนคนนี้ มาก่อนเลย กลัวว่า จะเป็น คนร้าย รถตู้ ครับ มีเรื่องคนร้ายเข้ามาแล้วครับย่อหน้าที่2ของเรานะครับ ปรีดา เสนอ ความคิดเห็นว่า เรา ไม่ควร จะ หวาดผวา เกินไป ต้องใช้ สมอง คิด เราไป แอบดู ถ้าเป็น คนร้าย เราก็แจ้ง ตำรวจ ดีไหมล่ะ ชาลี ต่อมานะครับย่อหน้าถัดมานะครับ ค่ำวันนั้น ชาลี มีนา และปรีดา กำลัง จะไป แอบดู คนขับ รถตู้ คุณพ่อ ก็ถามว่า จะไปไหน กันเด็กๆชาลี ตอบว่า ไปเป็น นักสืบครับ ว่าแล้ว ก็เล่าเรื่อง ให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อ ฟังแล้ว ตกใจ บอกเด็กๆว่า ลูกยัง เด็กเกินไป ไม่ควรเสี่ยง ไปแอบสืบดู ด้วยตนเอง นะ ถ้าเขา ทำอะไรเรา จะสู้ เขาได้หรือ พ่อคิดว่า โทรศัพท์ แจ้งตำรวจ ดีกว่า หรือเปล่า ครับ ไปหน้าถัดมานะเด็กๆมีข่าวเห็นพบเห็นคนรถตู้นะครับรถตู้คนร้ายสงสัยนะครับก็เลยจะแอบไปสืบดูเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูที่หน้าต่อไปเลยนะครับ เด็กๆทุกคนเริ่มเห็นด้วย ชาลีไม่รอช้า เขารีบยกโทรศัพท์ขึ้น โทรไปที่สถานีตำรวจทันที เดี๋ยวหน้าต่อมานะครับ ราว 30 นาที ตำรวจก็มาถึง ชายหมวกดำเห็นรถตำรวจเข้า ก็ทำท่าโมโห ทำตาทะมึงทึง แล้วขับรถพุ่งออกไปอย่างเร็ว ชาลี มีนา และปรีดา ถึงกับอ้าปากค้าง ต่อมานะครับย่อหน้าต่อมา มีนาพูดขึ้นว่า คุณตำรวจคะ มาช้าจังเลย พวกเราเจอรถตู้จอดอยู่ที่นี่ เขาใส่หมวกดำ ต้องเป็นพวกคนร้ายลักเด็กๆแน่ๆ ค่ะ ถ้าเขาเป็นคนดี เขาจะรีบขับหนีไปทำไม ใช่ไหมคะ ปรีดาพูดขึ้นบ้างว่า แต่สายไปแล้วล่ะครับ ป่านนี้ เขาขับไปถึงไหนแล้ว ก็ไม่รู้ มานะครับย่อหน้าต่อมา ตำรวจขอบใจเด็กๆ และชมว่า พวกหนูเก่งจริง รู้จักโทรศัพท์แจ้งตำรวจด้วย หนูโทรแจ้งนับว่าดีมาก แต่นั่นแหละ บางครั้งอาจจะแจ้งช้าไป หรือเรามา ไม่ทันก็มี จับได้ก็มีมากนะหนูนะครับ ชาลี มีนา และปรีดา เล่าเรื่องราว ที่น่าตื่นเต้น น่ากลัวนี้ ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟัง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่เบื่อเลย พ่อกับแม่ อธิบายให้เด็กๆฟังว่า รถตู้พวกนี้ เที่ยวลักพาเด็กไป แล้วบังคับให้ขอทาน หรือบางทีก็เอาไปใช้งาน มีพ่อแม่บางคน เคยเจอลูกของตัวเอง นั่งขอทานอยู่ที่สะพานลอย เรื่องเล่านี้ทำให้เด็กๆเศร้าใจและหวาดกลัวมากนะครับ เรื่องราวเป็นเรื่องของคนร้ายรถตู้นะครับ ตัวละครเราก็จะมีชาลี มีนา และปรีดานะครับ ที่ไปพบรถตู้ต้องสงสัยแล้วก็เลยแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจมาไม่ทันการนะครับ รถตู้สงสัยหนีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดของเราในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝึกอ่านทุกวันด้วยนะ